สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะคะ ในด่านโรงเรียนค่ะ เราจะมาหนีเรียนกันนะคะ <laughs> จริงๆ เด็กๆไม่ควรหนีเรียนนะ นี่มันเกมเนาะ เข้ามาข้างในเกมก็จะเจอห้องเรียน เราจะเข้ามาอยู่ในห้องเรียนนะคะ ก็จะเจอเพื่อนสองคนบอกว่า อาจารย์กำลังนอนหลับอยู่ ให้รีบไปได้แล้ว โอเคไปกันเลย ออกประตูไปเลยค่ะ แล้วก็กดเซฟก่อน อาจารย์กำลังคุยอยู่รีบไปเร็ว อ๋ออาจารย์คุยคุยกันอยู่ตรงนั้นนะคะ เอาไปทางไหนล่ะ อ่ะทางนี้ได้เลยช่องแอร์ ไปเลย เราเป็นผีช่องแอร์ เราจะหนีทางนี้ค่ะ โอเค ไปทางไม้ทางไม้ม็อบใช่ไหม โอ้โห ทำไมถึงได้ ไอ เฮ้อ ตาย ตกลงไปในน้ำยาถูพื้น น้ำยาถูพื้นนี่มันทำลายล้างเราได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอเค โดดไปที่ถัง ที่ไม้ม็อบ โอเคค่ะ โอ้แขนเรายังอยู่ใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ ด่านต่อไปค่ะ น้ำยาถูพื้นเลอะมาถึงห้องนี้เลย ฮึบ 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 ใช้มุมสูง ไม่งั้นไม่ช่วย ระวังพื้นลื่น อันนี้พื้นไม่ได้ลื่นแล้วล่ะ ตายแล้วล่ะ ฉันจะตั้งใจ ระวังพื้นลื่น โอเค โอเคค่ะ เซฟก่อน ให้เลือกล็อกเกอร์ล็อกเกอร์หนึ่งอัน อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อันไหน อันไหน น่าจะชั้นสอง ฮึบ ฮึบ อันไหนล่ะ ไอ้เจอแล้ว โอ้ไปต่อ ช่องแอร์อีกแล้ว <laughs> ต่อเลยค่ะ อืม ได้ยินเสียงคนตายอยู่ลิบๆ ฮะ เราจะรอดไหมเนี่ย โอเค ออกมาแล้ว อ๋อ ติดคน โอ้โห ขอฉันเหยียบหัวเธอไปหน่อยนะ อุ้ยฉันไม่รอดเหมือนกัน เอาไหม เหยียบหัวเพื่อนไปนี่ไม่รอด อุ้ยรอด เฮ้ยรอดรอด โอเค เราเหยียบหัวเพื่อนมานะคะ ขอโทษนะเธอ อ่า เรามาจะ เราจะมาใช้ทริคที่กลโกงเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ไปไม่ได้ อันนี้ก็ไปไม่ได้ อ่า แสดงว่าอันริมโน้น อ่ะ เก่งนะ โกงเก่งไง อันนี้ไม่ได้ค่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้แสดงว่าอันกลาง โอเค เข้าช่องแอร์อีกแล้ว จะหนีออกจากโรงเรียนได้ต้องมุดช่องแอร์หนีนะคะ เกมนี้ โอเค พื้นเปียกระวังลื่นนะ ให้ขึ้นตรงนี้ไป โอเค เหยียบล็อกเกอร์ไป ไม้ม็อบด้วย โอ้โห โอ้ เอาใหม่ ฮึม โอ้ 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 โอเค โอเคค่ะ อันนี้กระโดดข้ามดินสอใช่ไหม โอ้ยเก่งมากเลยนะเนี่ย ห้าม โอเค ห้ามโดนสิ่งกีดขวาง ลูกบาส โอ้ ยังฉันยังไม่ได้โดนเลยนะ เป็นภาพมโนว่าโดนแน่ๆเลย เดี๋ยวจะเดินอย่างระมัดระวัง โอเค โอ้ย นี่ลูกอะไรเนี่ย มะเขือเทศแน่ๆเลย มีคนกินมะเขือเทศร่วงไว้ตรงนี้แน่ๆเลยเนี่ย โอเคค่ะ โอ้ย โอเค ผ่านแล้ว ยางลบ โอ้โห น้ำอะไรเนี่ย สีเขียวปีเลย ฮึบ ฮึจะ ฮึบ ฮึด โอเค ไม้บรรทัด เมื่อกี้ยังลบใช่ไหม มีไม้บรรทัด เดี๋ยวนะ เธอมองตามฉันมาใช่ไหม แล้วทำไมเธอลิ้นยาวขนาดนั้นล่ะ มองตามฉันมา นั่นไงสาปแช่งฉันอยู่ละสิ เจ้าสมุด ลิ้นยาว มองตามเรามาจริงด้วยค่ะ เฮ้ย ทำไมไม่ <laughs> ลืมกดกระโดด เอาใหม่ก็ได้ ฮึบ โอเค ฮึด อ่ะ ก็กดกระโดดแล้วนะ อีกสักรอบ เพื่อความสวยงาม ว่าหนังสือมันต้องสาปแช่งเกรุเยะแน่เลยเนี่ย โอเคถึงแล้ว เฮ้ ที่โรงเรียนมีลาวาด้วยเหรอ ทำไมที่โรงเรียนมีลาวาด้วยล่ะ โอเคค่ะ ผ่านแล้ว เขาบอกว่าเราจะถึงบ้านแล้วให้เดินไปทางนู้น โอ้โห ทำไม เดี๋ยวขอซูมออกนิดนึงนะ ไกลมาก โอ้ มีคนโชว์เหนือด้วยอ่ะ เดี๋ยวเกตถึงแล้ว เดี๋ยวเกตมาอัดคลิปให้ดูใหม่นะคะ รอแป๊บนึงนะ ขอเดินก่อน โอเคค่ะ จะถึงบ้านแล้วนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เหมือนจะมีคนก่อกวนอยู่เหมือนกันนะ เอ๊ะ เสียงเนี้ยแหละ นี่ไงคนนี้แหละ <laughs> แถบแดงๆเนี่ย เซฟแล้วค่ะ ถึงเส้นชัยแล้ว เย้ อืม คนนี้ผมเหมือนเราเลย ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง หืม เอ๊ะ อันนี้คืออะไร ลองใช้ดูดีกว่า อ่า ใช้ไม่ได้ เราลองเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่านะคะ โอเค อ่า ขวามือเป็นห้องครัวนะคะ เราไปดูทางซ้ายดีกว่า อ๋อ เป็นโซฟาแล้วก็มีทีวีให้ดูด้วย เฮ้ย เฮ้ย นั่งได้ นั่งชมวิว โอเคค่ะ ห้องข้างๆนี่ห้องอะไรเนี่ย อ่า ห้องน้ำ <laughs> ล้างมือ ล้างมือ โอ้ย โถส้วม โถส้วม ไปดีกว่า ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ้าว อ๋อ ตัวนั่ง <laughs> ไปดีกว่าค่ะ ขึ้นไปดูข้างบนกันเถอะ อืม เป็นห้องสมุด อ๋อ ห้องหนังสือ ทางนู้นเป็นห้องนอน นอนได้ไหมเนี่ย โอเคค่ะ มาชมวิวได้ด้วยนะ วิวสวยด้วยนะ ห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นจุดชมวิว เป็นระเบียงบ้าน โอ้โห สวยจังเลย โอเค เราไปนั่งดีกว่าค่ะ เฮ้ย ติด ติด โอเคค่ะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ